เฮ้ย กูว่าแบบนี้มันเบสิกไป มีของดีอีกไหม
มีสิเดี๋ยวจัดให้ เนี่ยของดี
ไหนดูซิอะไรอ่ะ ขวดเขียวๆคืออะไรอ่ะ ลองสิจะได้รู้มันคืออะไร
ขอลองมั่งสิ
อ่ะนี่ ออน
ไม่เอา มึงจะเป็นคนดีเกินไปแล้ว
ไหนลองบ้างสิ
เป็นไปไหน
ให้กูลองด้วย
อะไรนะ เอาเปล่าๆไม่เป็นไร ชนชน
ไปไหนกันอะ
ไปไหนกันนะ เบาเหรอเบา
เมื่อไหร่ก็มา
เออไปไหนกันมา
เนี่ยเดินขาอ่อนมันตั้งไกลเลยนะ
เฮ้ยคนนี้มีอารมณ์ว่ะ
อารมณ์อะไรวะ
อารมณ์อยากซิ่งว่ะ
โอ้ยของดี
เราไปกันเถอะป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 ะ
เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เราสูญเสียเพื่อนไปถึงสามคน มันทำให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราเริ่มต้นที่จะศึกษาธรรมะเพื่อลืมเหตุการณ์ร้ายๆที่ผ่านมา นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของพวกเรา
ส่วนฉันนั้นนึกถึงภาพที่มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ ส่วนฉันนั้นนึกถึงช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกัน
ส่วนฉันนั้นเหรอ นึกถึงคนที่คอยดูแลเอาใจใส่และปกป้องฉันมาตลอด ห้องน้ำสกปรกจังเลยอะที่รัก จะล้างมือได้ไหมเนี่ย
ได้ดีนะเขาเปิดให้
ไปเสร็จแล้ว
แต่เรายังไม่หยุดแค่นี้ เราได้เชิญชวนเพื่อนๆในโรงเรียนเข้าร่วมโครงการสร้างเสริมเครือข่ายลดปัจจัยเสี่ยงตามแนวพระพุทธศาสนา รวมพลัง บ้าน วัด โรงเรียน ราชการ ลด ละ เลิกเหล้าบุหรี่
เราหยุดแล้ว แล้วคุณล่ะ หยุดหรือยัง
เสียงไกลไกล เสียงนั้นเสียงหนึ่งที่นำฉันมา เราจะกระซิบว่า ให้ฉันก้าวเดินไปตามหัวใจ เสียงกังวาน หวานแววดังแผ่วละมุนละไม เป็นเสียงจากที่ใดหรือจากข้างในช่างไพเราะเกิน จะเอ่ย